สวัสดีครับอยู่กับกอล์ฟมิตซู SuperPro นะครับ
และโจค่ะมิสเตอร์เอ็มพีนะคะ
วันนี้เราครับส่งมอบรถกันอีกแล้ว
ใช่แล้ววันนี้ก็จะเป็นธีมสีดำทั้งวันเลยนะคะ กับตัวนี้ค่ะ Attrage Active CVT สีดำค่ะ
ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นนี้นะคะ จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ยพิเศษเนาะแล้วก็ไม่ได้เน้นการตกแต่งมากจะ
ใช่
เน้นเฉพาะที่ลูกค้าต้องการใช้จริงๆนะคะ
ใช่แล้วลูกค้าก็มีสิทธิพิเศษด้วยนะครับคันนี้ลูกค้าเป็นข้าราชการนี่เองนะครับ
ใช่แล้วข้าราชการหรือว่าลูกจ้างรัฐนะคะ หรือว่ารัฐวิสาหกิจก็สามารถแจ้งสิทธิ์กับเรามาได้นะคะ
โดยคันนี้ลูกค้ารับรถใช้เงินออกรถแค่เพียง 6,860 บาทเท่านั้นเองนะครับ
โอ้ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น โดยที่ผ่อนสบายๆ 6,683 บาทเช่นกัน
โอ้โห66รวมไปเลยนะครับงวดนี้ต้องมาแล้วนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยก็ถูกๆเอง2บาทนิดๆ 2.59%
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ 2.59% เท่านั้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในโปรโมชั่นนี้ใช้เงิน 6,000 กว่าบาทนี้แต่งอะไรกันบ้างค่ะ
นะครับเดี๋ยวดูเฉพาะของแต่งก่อนแล้วกันนะครับซึ่งอันนี้ลูกค้าเน้นคลีนหน่อยอะเนาะนะครับก็จะติดเป็นฟิล์มนะครับรอบคันไปเลยนะครับแล้วก็มี
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็มีกันสาดข้างนะคะ แล้วก็มีกันลายมือเปิดนะคะ จะเป็นของแท้ที่อยู่ในเฉพาะในเบ้ามือเท่านั้นเลยค่ะ
โลโก้ Ralliart ด้วยนะครับนี่เท่ๆกันไปนะครับ
ใช่ ค่ะ
รวมถึงเสาอากาศคีบฉลามนะครับนี่
ใช่ค่ะ แล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะ 2 จุดนะคะ เพื่อเวลาเข้าถอยนะคะ ก็จะมีเสียงเตือนระยะให้นะคะ
โอ้โห อีกชิ้นหนึ่งนะครับสำคัญเลยก็คือตัวภายในที่ติดให้ก็คือตัวครอบกระจกมองหลังนั่นเองนะครับ
ซึ่งตัวครอบกระจกมองหลังตัวนี้ค่ะ ก็จะมีฟังก์ชันทั้งเป็นกล้องบันทึกภาพด้านหน้านะคะ กล้องบันทึกภาพด้านหลังนะคะ แล้วก็กล้องมองภาพขณะถอยหลังจอดนะคะ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ให้นะคะ
โอ้โหนะครับก็นี่คือออปชันที่ลูกค้า request มาแค่นี้นะครับเนาะเพื่อให้ค่างวดเรา
ใช่
สบายๆกันแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ใช้เงินก็น้อยในการออกรถเนาะ 6,000 กว่าบาท ผ่อนก็ยังสบายๆอีกเพียง 6,600 กว่าบาทเท่านั้นด้วย
เพราะอื่นๆเป็นออปชันของรถที่แบบก็ถือว่าโอเค
นะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้วใช่
ใช่
ก็คือพร้อมใช้งานนะคะ ถ้าเราไม่ได้เน้นแต่งมากเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยนะคะ ตัวไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนที่มาจากโรงงานก็จะให้แสงสีส้มนะคะ นวลๆแบบนี้ค่ะ
สีนวลตากันไปนะครับและแน่นอนสำหรับ Attrage นะครับทุกรุ่นมีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ
โอ้ ใช่เลยค่ะ แล้วก็ระบบตัวรถนะคะ ก็จะเป็นระบบกุญแจรีโมทนะคะ แล้วก็มีระบบไฟฟ้าของตัวหน้าต่างกระจกนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างต่างๆ พับกลางปรับไฟฟ้าหมดเลย
ใช่เลย แล้วสำหรับล้อของตัว รุ่นนี้นะครับที่มาจากโรงงานก็จะเป็นล้อกระทะเนาะขนาด 14 นิ้ว
ใช่
แล้วก็มีฝาครอบล้อนะครับติดมาให้ทุกล้อเลยนะครับนี่
มีฝาครอบล้อ ใช่แล้วค่ะการดูแลรักษาง่ายกันไปนะคะแล้วก็ส่วนทางภายในรถเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้าแต่ว่าจะเป็นเบาะผ้าที่ไม่ใช่กำมะหยี่นะคะก็จะไม่ได้อมฝุ่นนะคะออกเป็นแนวสีออกดำๆนะคะ
ข้อดีของเบาะผ้าก็คือเวลาตากแดดนานๆเนาะก็จะไม่ร้อนนะครับเข้าไปนั่งได้เลยนะครับ
ไม่ร้อนค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็
ส่วน
จอนะครับเครื่องเสียงแน่นอนสำหรับรุ่นนี้มาก็เป็นมีจอมาให้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็รองรับได้ทั้ง Apple CarPlay Android Auto Bluetooth USB FM AM นะครับ ก็เล่นได้เลยนะครับเนาะ
ใช่ค่ะก็วิทยุนะคะได้หมดเลยแล้วก็มีปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยให้นะคะก็ แบบ control เองได้เลยนะคะสะดวกสบายปลอดภัยในการขับขี่นะคะ
ใช่
ก็ยังมาพร้อมกับตัวพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะก็ใช้งานง่ายตัวนี้ก็วงเลี้ยวแคบประหยัดน้ำมันนะคะด้วยตัวเครื่อง eco car 1,200 เท่านั้น
ใช่ ใช่
23.3 กิโลลิตรค่ะ
แล้วก็แน่นอนครับ Attrage นี้บอกเลยว่าความจุการเก็บของก็ถือว่าใช้ได้ดีเลยไม่ว่าจะเป็นสัมภาระท้ายนะครับที่เก็บสัมภาระที่ความจุได้ถึง
อืม
450 ลิตรเลย
อืมใช่แล้วค่ะ
หรือจะที่นั่งนะครับไม่ว่าจะแถวหน้าหรือแถว 2 บอกเลยว่านั่งกันสบายสุดๆนะครับนี่
ใช่ค่ะโอ้ก็ถือว่าใหญ่เลยนะในรถระดับราคาเท่านี้นะคะแล้วก็ฟังก์ชันมาให้สุดคุ้มอย่างที่บอกนะคะเกียร์ก็เป็น
ก็
CVT นะคะก็จะแบบไหลลื่นนะคะ smooth ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ
และแน่นอนครับพร้อมโปรก็จัดพิเศษกันอยู่แล้วยิ่งคุ้มสุดเดือนไปเลยนะครับและแน่นอนนะครับร้านนี้เราก็ไปส่งให้อีกแล้วนะครับถึงที่เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องลูกค้าก็ไม่ต้องไปไหนเนาะนอนอยู่บ้านรอรถสวยๆได้เลยพร้อมกับมีตุ๊กตานะคะน้องหมีเตรียมไว้ให้ในรถเรียบร้อยค่ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวเรารถคันนี้ครับไปส่งลูกค้ากันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงลูกค้ากันแล้วนะครับสวัสดีครับคุณณัฐวัฒน์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
วันนี้ก็ได้รถมาแล้วนะครับถูกใจเลยนะครับ
ครับ เนี่ย
ตอนนี้ต้องบอกเลยอยู่ที่ไหนเอ่ยครับ
ตอนนี้อยู่ที่บางกอกน้อยจรัญ30ครับ
บางกอกน้อยนี่คือคนละฟากกับโชว์รูมเลยนะครับที่ข้ามฟากกรุงเทพมาส่งกันเลยนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วเป็นครับรถถูกใจเรียบร้อยดีเลยเนาะ
ถูกใจดีครับสวยมากเลยครับ
สวยมากเลยนะครับแล้วตอนทำเรื่องยากไหมครับ
ใช่ครับ ไม่ยากเลยครับง่ายมากเลยครับ
ง่ายมากเลยเนาะแล้วมีเจ้าที่มาดูแลถึงที่หมดเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับทุกขั้นตอน
โอ้เราก็คือ ทำเรื่องออนไลน์ทุกอย่าง
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหไม่ต้องไปโชว์รูมเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
<laughs> สะดวกสุดๆเลยนะครับแล้วก็อันนี้คุณณัฐวัฒน์ได้เคยดูเขาไงเจอผมทางช่องไหนมั้งเอ่ย
<laughs> ครับ อ๋อ ตอนแรกก็เจอใน YouTube ครับแล้วก็ไปตามใน
อ๋
Facebook อีกหนึ่งครั้งใช่ครับ
อเจอใน YouTube ด้วยแล้วก็มาดูใน Facebook อีกทีด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
แล้วได้เคยดูเขายังไงโดยเปรียบเทียบ ที่อื่นด้วยไหมครับ
อ๋อพอดีว่าเจอของเซลล์ครับพอดีว่ามันอะไรที่มันถูกโดนใจอยู่แล้วครับแล้วก็ทุกอย่างคือดูปลอดภัยนะครับแล้วก็ดูทุกการรีวิวด้วยรู้สึกว่า
อ๋อ โอ้โห
น่าจะที่นี่น่าโอเคสุดแล้วก็พอได้เลือกลงมาจริงๆแล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงครับ
โอ้โหก็ประทับใจคุ้มเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยแล้วไงก็ถ้าสมมุติวันนี้ถูกใจเรียบร้อยแล้วฝากเชียร์ผมหน่อยแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ ใช่ ครับผม ครับ ใช่ครับ
ถ้ามีคนสนใจรถมิตซูออกรถที่ไหนดีครับ
ครับกับเซลล์กอล์ฟได้เลยครับผมครับ
โอเคเลย
ประทับใจแน่นอนครับการันตีครับ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณณวัฒน์ครับครับ
ครับเลยครับ ครับ ครับ
แล้วถ้าใครสนใจนะครับรถสวยๆนะครับโปรดีๆแบบนี้นะครับติดต่อได้ที่ก๊อฟมิตซู SuperPro อีกช่องคือโจมิตซูเอ็มพีนะครับ
ครับ
วันนี้ผมลูกค้าไปกันนะครับสวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ